คือพลังผลักดันให้เหล่านักสู้แห่งเจ้าพระยา
แม่อาไทยนะ
ผู้มีอุดมการณ์อันแรงกล้า
แล้วก็ตั้งค่าไว้เลยจะได้ไปถ่ายต่อตั้งไม่เป็นเลย
ต่อสู้ฟันฝ่า ข้ามผ่านอุปสรรคนานา ไขว่คว้ารางวัลมากมาย
ต้องใช้แฟลชป่าวะตรงเนี้ย ลองดิ
จนได้มาสู่
หนักแม่ไทยแม่งลองไปถ่าย
ช่วงวันเวลาที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะอาจารย์หนูหาของก่อน
วันแห่งเกียรติยศ
ลองเล่นกันนะ
และความภาคภูมิใจ
งงมึนตึ๊บเลย
ของบุคลากรทุกคนแห่งมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา พวกเขาเหล่านี้เปรียบประดุจเพชรเจียระไนอันล้ำค่าส่องแสงเปล่งประกายสุกสกลาวพร่างพราวกระจ่างสดใส ประดับอยู่ในมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา
ถ่ายคุณแม่หาไทยเลยอ่ะ
และสร้างชื่อเสียง
เขาเขาให้ถ่ายแต่คุณแม่ไทยบอก
เลื่องลือในคุณค่า
แล้วแม่งก็มืดแล้วเราก็ไม่กล้ายิงแฟลชกลัวเขาเวียนหัว
ณ ช่วงเวลาที่ดียิ่งนี้ เราทุกคน
ใช่
เออ
จะมาร่วมภาคภูมิใจ
ก็ลอง แฟลชสักรูปสองรูปแล้วก็ไม่ต้องใช้แฟลชอะไปดิ
ด้วยกันอีกครั้ง ที่เส้นชัยของบทพิสูจน์
อาจารย์แต่ว่าถ้าใช้โหมด M อ่ะมันต้องใช้แฟลช
ของผู้บริหาร
ใช้ปะ
คณาจารย์
ใช้เพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยมัน
และนักศึกษา
เออ
จะมืด
แห่งมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาผู้เปี่ยมด้วยคุณภาพอย่างแท้จริง
จะใช้แฟลชเลย โหมด A โหมด A มีปะโหมด A ใช้ยังไงโหมด A ที่มันจะไอ้นั่นยังไงแสงสีเอง มันเป็น เอ วี มันมี เอ วี กับ เอ ดี ป่ะคืออะไรวะ
ถ้า A เอ วี อ่ะมันจะเป็นไอ้นี่เห็นว่าอาจารย์อย่างเงี้ยมันไม่มันมันไม่
สวัสดีครับ ผมพลพงษ์ชุนงามครับคณบดีนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัย
ทำไมนะ มาทำไมนะ
stop ก่อน
เจ้าพระยาครับ ขอต้อนรับครับผมท่านผู้แทนชุมชนครับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ และผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
ถ้าอย่างเงี้ยยังไงมันก็ต้องเราต้องยิงแฟลช
ต้องบอกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาครับมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาของเราได้ทำหน้าที่ของการเป็นมหาวิทยาลัยของคนภูมิภาค
ไม่เป็นไรนิดหน่อยได้ไม่เป็นไร
เพื่อสร้างคนระดับสากลด้วยดีมาโดยตลอดนะครับผม ที่สำคัญครับอย่างกับตัวอย่างผลงานนะครับที่เป็นปรากฏการณ์แห่งเกียรติยศที่ท่านได้โชว์ไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะครับผม
เออ เออ